ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Ayutthaya ค่ะ อุ๊ยโทรศัพท์การอยู่นี่ด้วย
ความขลังอะรู้สึกแบบ
พี่ไมค์ก็เลยอยากให้อาหารช้างเลย
เฮ้ยเรามีครบที่ไหนอ่ะ
ฮะ
1 2 3
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดนครหลวงค่ะกำลังเดินเข้าทางนี่ เฮ้ยพี่ไมค์ขนลุก
จริง
เฮ้ยไปเอาแบตเพิ่มได้ปะเดี๋ยวไปเอาแบตเพิ่มที่รถก่อน
โอ้ยรู้สึกถึงความขลังอะรู้สึกแบบขนลุก
พี่ไมค์ดูอินกับที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแบบขลัง เราอะลืมทากันแดดตอนเนี้ย <laughs> กันแดดต้องเข้าแล้วโอ้สปอนเซอร์กันแดดเข้าได้นะคะ ไปค่ะทุกคนตรงนี้เป็นที่พอเข้ามาใช่ปะมันจะมีจุดซ้ายมือที่เป็นเหมือนเรียกอะไรอะบิ๊กแมกลมๆอะแต่เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นนะคะเพราะส่วนมากคนอะจะเข้ามาไหว้พระพิฆเนศอยู่บนชั้น3ทุกคนแต่ปราสาทอะอลังการมากอะไปทุกคนดูเอง จริงจริงจริงพี่ไม้จริง พี่กี้ดูข้อมูลมามันเป็นพระพิฆเนศปางประทานพรไปที่ขอให้เอาแบงค์22ใบใช่ป่ะทุกคนพอขอเสร็จก็สั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งเสร็จก็เอา20หนึ่งอะหยอดอีก20หนึ่งอะเก็บที่ตัวเอง เดี๋ยวลองไปดูว่าคนเขาทำที่นี่กันหรือเปล่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูพี่มาไปนึงค่ะ ชันมากเลยอะ นี่ เดี๋ยวมันจะชันมาก โอ้พี่มาแบงค์20พี่มามาดูเลขก่อนมาตรงนี้ก็ได้มา แบบไม่มีเลขสวยใบเนี้ยดี
528นี่อุ้ยเอานี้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 989
แต่หนูมีใบหนึ่งที่มันดูดีสุดก็เนี่ยแหละเนี่ย
399โอ้
เนี่ยมีอันเนี้ยดีสุดที่เหลือมันแบบก็มีใบหนึ่งที่ทำบุญค่ะแล้วก็อีกใบหนึ่งเก็บของตัวเองใบแบบใบเลขสวยเก็บที่มาใช้งานในโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็โทรศัพท์ไปวางด้วยขอพรอ่ะ บอลกันฝั่ง กี้ต้องเป็นใบเนี้ย ใบเลขนี้พี่กี้จะเก็บแล้วก็ใบเลขนี้พี่กี้จะทำเดี๋ยวรอต่อแถววันนี้คนไม่เยอะมากพี่ว่าความจริงคนเยอะกว่านี้ เก็บ อุ้ยโทรศัพท์งานอยู่นี่ด้วย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
<laughs> อ๋อรู้แล้วใส่นี้เข้าโทรศัพท์งาน ใส่โทรศัพท์งาน <laughs> ลูกค้าติดต่องานได้นะคะพร้อมโอเค มาตามพี่ใหม่แหละไม่ต่อฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าหนูดูรีวิวมาเขาบอกว่าฝั่งเนี้ยแบบเหมือนอะไรฝั่งนี้กว่า พี่ใหม่เขามีแบบว่าเขามีให้เจิมหัวด้วยอ่ะตรงวัดนะทุกคนพอไหว้เสร็จใช่ปะคะตรงเนี้ยก็จะมีแบบว่าให้หลวงพ่อเจิมให้ด้วย ตรงเนี้ยด้านข้างอันนี้คือทางเข้าที่เราเข้ามาใช่ปะตรงเนี้ยก็คือจะมีหลวงพ่อเจิมให้ด้วยแล้วก็ย้ำนะทุกคนดอกไม้ธูปเทียนอ่ะซื้อข้างล่างนะคะเพราะว่าข้างบนไม่มีที่ให้ไม่มีที่ขายนะไปไหว้ข้างในกัน ไปไหว้ข้างในโบสถ์ที่ตรงที่เป็นหลังของพระพิฆเนศกันทุกคน ขอเข้าหน่อยค่ะ ได้ค่ะ คือทางลงชันมากพี่ไม้ ทางลงชันมาก นี่ทุกคนจะบอกว่ามุมนี้สวยมาก ร้อนมาก ต่อไปเราได้ไปคาเฟ่ต่อแล้ว โอ้โหทางลง นี่ทุกคน อ๋อพี่ไม่ลง เห็นปะ คือแบบใหญ่มากทุกคนเป็นแบบปราสาทเลยใหญ่มาก ตอนนี้ก็เสร็จจากที่วัดนี้แล้ว เสร็จแล้วเนาะพี่ใหม่จะไหว้ข้างหน้าต่ออีกปะหรือว่าพอละ
ไหวไหม
อยากไหว้ปะหรือให้จบๆเลย
อยากไหว
ได้ดิไปดิ
แล้วลูกเข้ามาแล้วลูกแบบ
พี่ใหม่ <laughs> ใช่เพราะว่าพี่ใหม่ดูคลิกอะดูแบบอิน <laughs> แต่กี้ก็อยากมาไหว้อีกรอบนะ เพราะว่าถ้ามากี้มาไหว้อีกรอบแสดงว่ากี้ต้องได้อะไรสักอย่าง <laughs> อยากมี EP 2 EP 3 ของวัดนี้แล้วพี่ใหม่หิวยัง นี่มีคาเฟ่ ทุกคนตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยหิวยัง ยังเนาะโอเคเพราะว่าตั้งแต่ที่เราขับมาจากบ้านนะทุกคนนะเราก็ขับมาที่ Ayutthaya ใช่ปะก็คือไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกะว่าจะมาหาข้าวเช้ากินที่ Ayutthaya เนี่ยแหละไปทุกคนข้างหน้าค่ะตามจริงอ่ะเขาต้องไหว้อันดับแรกหนูเห็นเขาเขียนอ่ะเนาะเขาเขียนว่าจุดไหว้ที่1แต่เราอ่ะข้ามสคีปไปข้างหลังเลยเดี๋ยวเราย้อนกลับมาไหว้นะคะก็คือตรงนี้ นี่ก็คืออันนี้ เมื่อกี้ที่หนูเวอร์เพราะว่าตอนที่อธิษฐานอะรู้สึกมันแบบ โค้งไปเลยเฮ้ยทำล้มปะวะ เมื่อกี้ต้องคำอธิษฐานเขียนว่าศิลา อะไรนะ
จันทร์ศิลาพระจันทร์ลอยน้ำมา
ก็คืออันนั้นน่ะก็น่าคือแบบลอยน้ำมาเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะลอยน้ำยังไง
จ้านี่แหละ
ตั้งแต่สมัยก่อนนั้นปู่ย่าตายายเขาเล่าต่อกันมาเป็นยารักษาโรคลูก
พอลอยพอเอ็นลอยมาหมดแต่ท่านไม่อยู่ท่านจะเข้าฝันเขาไม่ให้มาอยู่วัดนี้อยู่วัด
ใช้สิน
อ๋อ
นี้วัดเดียว
แผ่น
จ้า
กลมๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อลอยน้ำมา
นั่นแหละแผ่นกลมๆใหญ่ๆนั่นน่ะนั่นแหละลอยน้ำมาเนี่ย
ค่ะ
นี่หนูดูนี่หนูดูนี่ นี่ นี่
ค่ะ
ลอยน้ำมาลูก400 กว่าปีแล้วลูกนะถ้าลอยน้ำมา
400 กว่าปี
ใช่
ขนลุกขนลุก
ถ้าลอยน้ำมาแม่น้ำเจ้าพระยาลอยน้ำมาแล้วสี่แปดตนก็เอาว่านอะไรไปทำยาล้อมรอบแกเอากินเข้าไป หายจากเป็นโรคหายโรคอะไรหายนี่วัดสุดท้ายเนี่ยแกวัดเทพจันทร์ลอยเนี่ย อาจารย์เจ้าอาวาสเอาสายสิญจน์ไปคล้องไว้ท่านดึงพระซาร่าลอยเลยที่ได้
ตรงนี้เหรอคะ
เนี่ยตรงกันเนี่ยตรงกัน
ตรงข้ามหรือว่าข้าง
ตีนสะพานนครหลวงไปน่ะ
ๆอ๋อ
นั่นแหละเข้าไปในนั้นวัดเทพจันทร์ลอยศิลาเนี่ยอาจารย์เขาก็เอาสายสิญจน์คล้องไว้ใช่ไหมท่านไม่อยู่ท่านก็ดึงศาลามาเลย
อ๋อ
เรียกวัดเทพจันทร์ลอยท่านไปอยู่วัดไหนท่านก็มาอยู่ท่านจะอยู่วันนี้วัดเดียว
อ๋อ
น่ะหนูขึ้นไปชมได้นะลูก
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ไป
อันนี้รู้สึกว่าคุ้ม
คุ้ม แบบเข้ามาแล้วแบบขนลุกให้ขอเรื่อง โรคภัยหายเจ็บหายป่วย
ที่ไหนที่นี่ป่ะข้ามถนน เราจอดรถไว้ฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคนที่เข้ามา
ข้างมีตลาด
ไปต่อไป เราไปเที่ยวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นกัน จริงๆเราก็สายมูไม่เบาเหมือนกันนะแล้วก็อย่าลืมไปดูใน TikTok กี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ TikTok พี่หมายฝาก follow พี่หมายด้วยเดี๋ยวขึ้นช่องให้พี่หมายใครสายคาเฟ่อะทุกคนไปตามพี่หมายได้ไป ขึ้นรถเถอะร้อน เดี๋ยวค่อยบอกแผนต่อไป ได้ปะ
ได้ หันหลังก็ได้อยู่นะโอ้โห
เข้าเมือง เฮ้ยนี่สวยนะเนี่ยพี่ไม้เอาหลังอะเว้าเข้าไปหน่อยตรงเนี้ย จะได้แบบ slender
วันตบ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ปานีก่อนถ้าสมมติว่าแม่ปานีคนเยอะหรือว่าของหมดเราจะไปกินข้างๆคือ Walk in Cafe นะคะเจอกันอย่าขับรถไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าในเมืองกันขับรถอีกครึ่งชั่วโมง เจอกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงตรงแม่ปานีแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ลงมาละ ไปฮะมาพศ มากินก๋วยเตี๋ยวกัน ว่าแล้ว ว่าแล้ว เดี๋ยวตาม reaction พี่สาวโอเค เนื้อแห้งหนึ่งใช่ป่ะพี่
ใช่อันนี้เนื้ออันนั้นหมู
อันนี้ ชุบเหลือกากหมูสองจานเราไม่ต้องเอาอิ่มเพราะเราจะมีที่อื่นอีก อิ่มแล้วครับทุกคน รสชาติโอเคนะพี่แม่เป็นไงรสชาติชอบปะ
ชอบ
อร่อย
หวานมาก
อ๋อ รสชาติอะชอบแต่ชอบพ่อค้ามากกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปเราไปร้านมัทฉะกันมัทฉะเฮาส์ไปเราไปกินมัทฉะเฮาส์นั่งเป็นแบบว่าสาวญี่ปุ่นมินิมอลมินิมอลใน คาเฟ่กันค่ะทุกคน
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
ตอนนี้เรามาตรงร้านมัทฉะเฮาส์แล้วนะคะ ก็คือว่าร้านอ่ะจะอยู่ริมถนนแล้วเพื่อนๆก็จอดรถแบบริมถนนด้านข้างแบบอย่างเงี้ยได้เลย นี่คือหน้าร้าน
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
ตัวที่สามจะออก creamy นุ่มๆ แล้วก็มีกลิ่นข้าวไหม้ค่ะ
ก็คือจะเป็นแบบว่าไม่มีนมแล้วก็นี้แบบมีนมใช่ไหมคะ
Ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
ตอนนี้อยู่ที่ร้านมัทฉะเฮาส์นะคะ แล้วก็สั่งเกี้ขึ้นชื่อให้ แล้วซึ่งเมนูนี้ใครสำหรับที่แบบว่าชอบมัทฉะเข้มอ่ะ อันเนี้ยอร่อยมาก กินง่ายมาก ชอบมาก แล้วก็กี้ก็สั่งวาราบิมาด้วย เป็นไงบ้าง อุ้ยเออมีกลิ่นถั่ว
อ่ะใช่ไหมอันนี้อร่อย
ใช่นัดมันถั่ว
Someday you'll have it your way.
Someday it'll all work out. Until then, nope, I know.
ออกมาจากร้านมัทฉะเฮาส์เลยนะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วพี่ไมค์ก็เปลี่ยนชุดแล้ว กำลังจะซื้อน้ำแข็งใส่แซลมอน <laughs> ก็เดี๋ยวไปร้านคาเฟ่อื่นๆต่อนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปกันเดี๋ยวไปร้านเค้กต่อไปปะกินไหวปะ <laughs> ไปลุย <laughs> เอาละเอาละ <laughs> เอาละคนสวยทุบน้ำแข็งว่ะ ไป ไป เราต้องเติมลิปปะซีดแล้วเปล่า ซีดหรือยังโอ้ซีดแล้ว หน้าคือแคร็กมากในกล้องได้นะแต่ตัวจริงคือแบบ สังขยาแล้วอะ
ฉ่ำแล้วอะ อร่อย
ใช่
อันนี้คือทารามิสุเหรอ
ทีรามิสุใช่
อ่ะตอนนี้ก็ เขากำลังฮิตทารามิสุ
ไปทีรามิสุ ไปกันต่อ แต่ดีนะวันนี้เราแบบว่าเปิดทริปด้วยการไปไหว้พระแล้วเราก็มาลุยกินเลยมาเพราะมา Ayutthaya รอบนี้มีเหมือนมีแค่หนึ่งวัด
แต่ว่าก็แวะวัดได้อีกนะ
ได้อยากให้เขาดังอ่ะเพราะไม่อยากให้เขาหายไปอ่ะ <laughs> เขานั่งแบบว่าพอแบบลูกค้าไม่เยอะมากเท่าร้านอื่นอ่ะ อยากให้เขาดังอ่ะอร่อยจริงทุกคนมา ไปครับขับรถละเจอกันที่ร้านไซตัส นะคะกินทีรามิสุกัน ไป พี่ไม้ปิดกล้อง และตอนนี้มาอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะที่ชื่อว่าไซตัสคาเฟ่เขาบอกว่าทีรามิสุดังก็คืออันนี้ ไม่มีคนเลยพี่ไม้เข้าเลย และตอนนี้วาร์ปมาอยู่ที่หน้าวัดมหาธาตุนะคะเพราะว่าพี่มายอ่ะอยากถ่ายรูปกับความ Ayutthaya ก็เลยแบบว่ามาถ่ายตรงวัดมหาธาตุตรงนี้ เมื่อกี้พี่มายถ่ายรูปไปแล้วแล้วกี้ก็ถ่ายวิดีโอนิดหน่อยเพราะตรงนี้เราเคยมาแล้วในคลิปที่แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูในตรงนี้เดี๋ยวกี้แปะไว้ให้ EP ที่แล้วที่กี้มากับพี่มายเหมือนกันที่นี่แล้วก็เข้าวัดมหาธาตุแล้ว เราก็เลยไม่ได้เข้ากันนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปข้างนอกกันตรงนี้มุมนี้ นี่ <laughs> มุมนี้ได้เห็นพระปรางด้วยเห็นปะ ตอนนี้จะมาเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ไม้ที่เนี่ย
วังช้าง
วังช้าง ฝั่งซ้ายไปได้ไหมโอ้ ก็คือว่าเห็นช้างใช่ไหมพี่ไม้ก็เลยอยากให้อาหารช้างเลย แล้วก็แวะเลยข้างหน้าข้างหน้า
ที่ เฉพาะช้าง
ตรงนั้นก็คือเราห้ามเดินเข้า
ห้ามเข้า อ่ะแล้วเราต้องเข้าทางไหนอ่ะ
เราเข้าทางไหนอ่ะเข้าข้างหน้านู้นเปล่า นู่นนะข้างหน้านู้นนะ หอมเชีย
ต้องไปถ่ายต้องเข้าทางนู้นหรือเข้าทางนี้
เอ้ยพี่ไม้ถามดิ
โอ้ยน้องน้อง
พี่ไม้ถ้าเอาตรงๆอ่ะ ถ้าเอาตรงๆอ่ะคือหนูกลัวช้าง จริงเหรอไงให้อาหารช้างได้ โอ้ย เลี้ยงเป็นหมาเลย
ยังไม่มา
น่ารักอ่ะน่ารักแต่ก็กลัว
แต่เอาไปให้ข้างๆสวยกว่า
ตรงเมื่อกี้เนาะเอ้ยเมื่อกี้เราเอารถมาจอดตรงนี้ก็ได้นะ
ไอ้แล้วก็จอดสักไกลเลย
อ๋อแล้วถ้าเราอ่ะจอดตรงนี้เราจะไม่ได้ซีนตรงนั้น
อ๋อ
นี่ไงซีนนี้น่ารักอ่ะ
ฝั่งนั้นน่ะสวยเลยเห็นท้องฟ้า
ใช่ นี่ไง
เวลาก็ซื้อไปให้ข้างๆก็ได้
เราจะพอเงินสดเออได้ปะถือไปให้
ได้
นี่
เอาหนูที่เหลือหนูให้ไม่หมดแล้วหนูไปให้ข้างๆได้ไหม
ไม่ได้ให้ด้านในด้านเดียว
หรอ
ใช่เย้ ไปไป ไปดูช้างกันดีกว่าทุกคน เขาดูคึกกันจังอะ ทำไมมันดูคึกกันจังอะมันดูคึกกันจังอะ ได้กินแล้วเหรอ ไม่เอาหนูไม่ให้หนูกลัว
จริงเหรอ เว้ยแล้วมันครบที่ไหนอ่ะ 1 2 3 4 5ไหนอ่ะ
ฮะ เหมือนกัน
เลยค่ะขึ้นเลย มีบัตรมีตั๋วเดินขึ้นเลยค่ะ
ไม่เอากลัว โอเคค่ะพอแล้วค่ะหมดแล้ว การให้อาหารก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วโอ้ หนูกลัว
แล้วน้องก็พ่นน้ำให้
หนูก็กลัวแล้วแหละ
ถ่ายรูปกับน้องกันหน่อย
ได้เลยได้เลย งั้นก็งับหัว ดู เราส่งพี่ไมค์ไปซื้อบางอาบีดีนะคะเห็นไหมเห็นพี่ไมค์ไหม ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นหมดหรอ กลับมา เกิดอะไรขึ้น
นี่มีแค่50กับ100
ว้ายไปซื้อร้านนู้นมา
ฮะ
ไปซื้อร้านนู้นมา
เอานี่ 50ก่อนปะ
เอา 50 50 50มาแล้ว มาแล้ว
หวานมัน
แม่หนูซื้อมาให้แม่แล้วนะแม่ดูคลิปนี้อยู่แน่นอน ซื้อมาให้ละ นี่ค่ะ
ฮัลโหล
ร้านชื่ออะไรนะ
ร้านชื่อนุสลา
ปูนุสลา
ข้างหน้านู้นปะ
อ่ะ
มีปะ
มีเหรอใกล้ปะ
ตอนนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลไง
โอเค
โรตีครูนุสลากูไม่รู้
2 นาทีใช่ปะขับเข้าไปข้างหน้านะ
โอ้ร้อนๆเลยอ่ะแป้งร้อนๆเลย
ลุก ร้อนขาเลย
ไอ้ถนนสาย เดี๋ยวที่เรากิน
ใช่นี่ก๋วยเตี๋ยวคลิปที่แล้วที่เรากิน นู่นเหรอนี่ไงสีป้ายสีเหลือง
เหลืองแล้วเหรอ ถึงแล้วค่ะ35 3เรียบร้อย
ส่งตัวแทนไป ไปแล้วพี่สาวไปแล้ว นี่ ฝนตกตอนที่ว่าตอน 4:20 ทำอะไรเอาดอเสร็จหมดแล้วอุ้ยตกหนักมากอยากเห็นตรงป้ายเหลืองเขียนว่าแป้งหมดอะทุกคน เขาเขียนว่าแป้งหมดอะจะได้กินไหมอะ หมดแล้ว โอเค หมด ขอบคุณค่ะเรามาชิมกัน
อุ้ยเขาห่อสวยจังอ่ะอ๋อไม่เขาว่าเขาแบ่งให้คนละครึ่ง
อุ้ยห่อน่ารักจัง อ๋อ น่ารักใช่แต่แป้งนุ่มเนาะ
ติ้ง
ติง
อืมอืม
แป้งดี
อืม
คนขายร้านคืออะไรนะครูนุสลา
อือ
แป้งอ่ะนุ่มหนึบอะไรให้เห็นอ่ะ ดีอ่ะ
หมดแล้ว
เขาป้ายยามากเลยแล้วเขาไม่มีให้เรากิน
หมดแล้วนะขอเขาบอกไม่ได้นะเพื่อนอยากกินเขาบอกว่าม้วนให้หนูชิมก่อน ตอนนี้ต้องให้เพื่อน
แป้งดีอ่ะใครมีในใจบางต่างๆใช่ปะ ลองมาทานร้านครูนุสลา เลยมาประมาณ2 นาทีจากตรงหน้าโรงพยาบาล ดีแป้งดี ถ้าครั้งหน้ากี้มากี้ซื้อร้านนี้ ให้ดูถึงความแป้งยืด มันแบบ เห็นป่าวะเห็นความยืดป่ะ โอ้ยคลิปนี้น่าจะปิดประมาณนี้ได้เนาะ
แต่
น่ามีอะไรแหละทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเราจะไปจังหวัดไหนก็กด subscribe ไว้นะคะฝากกดไลค์ subscribe ไว้ด้วยนะคะให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์เลยแล้วก็เปย์แตงให้เราด้วยนะคะเราจะได้มีตังค์ไปเที่ยวค่ะเปย์แตงให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย คนค่ะจะปิดคลิปไม่ปิดต้องมาอีกร้านหนึ่งก็คือหม้อแกงแม่ยาย ไปดูขนมกันว่ายังเหลือขนมอะไรให้เราบ้างเพราะอีกชั่วโมงหนึ่งเขาจะปิดร้านแล้วใช่ปะคะเฮ้ย เข้ามาแล้วเหลืออะไรบ้างเหลือไหมคะ โอเค หมดอุ้ยถ้วยเท่าไหร่คะ ความจริงมีขนมแบบหลายอย่างมากเลยทุกคนแต่แบบว่าประมาณตอนที่ใกล้ใกล้เลิกแล้วหมดแล้ว อันนี้เป็นรสชาติอะไรบ้างคะ
มีไข่กับถั่ว
ไข่ ถั่วหนึ่งไข่หนึ่งกันแหละ อย่างละหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Walk in Cafe นะคะ เป็นร้านที่แบบว่าดูรีวิวมาว่าคน Ayutthaya เขาจะมากันที่นี่แล้วคือไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันตอนเย็น ก็เลยมาที่นี่สรุปก็คือมาหมดเลย เดี๋ยวดูว่าเราสั่งเมนูอะไรกัน แล้วก็ร้านปิดประมาณ สองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่าใช้เวลากลางคืนได้หน่อย โอเคค่ะทุกคนไปหาอะไรกินกัน หมดแล้วทุกคนแล้วก็คือว้าหมดแล้ว จะบอกว่าสำหรับใครที่หาร้านกินตอนกลางคืนนะคะที่ว่าแนะนำร้านนี้ก็ดีอ่ะเป็นเหมือนแบบ ร้านของคน Ayutthaya ที่มานั่งกินกันนักท่องเที่ยวไม่ได้รู้อะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย ใช่ปะแล้วรสชาติดีด้วย
อร่อยสลัดอร่อย
สลัดอร่อยแล้วก็
สปาเกตตี้ก็
สปาเกตตี้ก็อร่อยใช่ ก็คือถ้าใครอยู่ Ayutthaya ยันตอนเย็นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแวะมาร้านนี้นะคะร้านนี้ปิด สองทุ่มครึ่ง แล้ววันนี้คิดว่าเราน่าจะจบคลิปกันได้แล้วแหละพี่ไมค์โอเคจบคลิปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีมันนี่ในการที่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ต่างๆต่อฝากด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่จังหวัดอื่นบ๊ายบาย